ยกนะ
โอ้ โห
เขาติดใจใหญ่แน่ครับ
อืม <laughs> อุ้ย
มัวมองเขาปลาเรารุ่น
<laughs>
เอ้ยป้า
นั่น
เอ้ย โดนเข้าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
จับลูกหมุนจับลูกหมุน ค่อยๆยกนะอย่ากระชากนะ
โอ้ดูปลาเขาสิ ใหญ่กว่าเราไปอีก
เอาแล้วงานเข้าแล้วเดี๋ยวติดใจใหญ่เลย
ไม่ได้เราต้องหนี
เข้าเลยใช่ไหม
รอบหน้าอย่ารับโทรศัพท์นะ
ให้เขาเทสก่อนวันนี้เราผ่านไหมเขาผ่านไหมจะได้ไปเราเวียนหัว
<laughs> ให้กลับไปนอนบ้านโคงเคงโคงเคงเลยนะ อืมได้แล้ว
มาแล้วครับผมโอ้โหวิ่งปัดปัด เมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าคนอื่นเขาได้ใหญ่กันหมดแล้วเรากำลังได้เนี่ยครับผมใสกำลังงามนะไม่ได้ใหญ่ ใส กำลัง พอได้พอได้
อืมอืม
รุ่นกำมิดอยู่ เดี๋ยวก็มิดเงี้ยง
อืม
ตาสีฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว นี่ครับ แจ๋ว มาอีกตัวครับผม มีไซส์มีไซส์มีไซส์นะมีไซส์นะมีไซส์นะ มีไซส์นะ ออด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  นี่ครับเต็มมือ ตาสีฟ้าด้วยสวย
สวย
สวยใช่ไหม
ตัวนิดเดียว
ไซส์กำลังสวย ครีมเนี่ยป่ะ จับตัวเบ็ดบิดง่ายกว่า โอ้โหไม่เล็กนะเนี่ยไม่เล็กนะเนี่ยไม่เล็กนะเนี่ยหลังจากที่เป้าหมาย แกะเสร็จ เมย์ก็ต่อเลย นั่นแน่ ไฟมันไม่เปิดเอาเปิดเปิดแล้วตัวเงี้ยไฟขึ้นข้างบนแล้วเห็นไหมเออ
เฮ้ย อืม อืม
ติดใจ ที่คราวนี้เอาไปไหน
เอาที่กระชากที่ดิ
อุ้ย
ชากที่
อืม เต็มหน้าเลย อุ้ย
ตรงนี้ได้อยู่
ของเขาสวย อืม
ป้าคนติดตะลิ่ง
ว่าไม่ได้นะ
อันยาวไปไหนนี่
อะไร
ไอ้นั้นอันยาวๆ
หิน
ค้างไอ้มือ ค้างอันนี้ค้างกระติก
<laughs>
ยังไม่โผล่
โอ้
คุณน่ะมีโล
โอ้มีโลเกือบโลต้องขีดโล
โอ้
วางพันปาก เดือดเดือด
อืม
ฮึบ
เป็นไง
ปัด ปัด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 
ผลงานเป็นไง
เป็นไง
เป็นไง
อย่านะอย่านะเจ็บนะ
เออนี่โอเคไม่ต้องพกยากันยุงก็ได้นะ นี่
อืมอืม
นี่
หน่อย
อืมอืม
ที่โล่งมันน้อยไงปลามันเลยไม่
อืม
โอ้โห ตัวนี้โอ้โห เจอของเขาแล้วไซส์ใหญ่โอ้โห โอ้โหกลืนด้วย
คืนด้วย
เข้าคอไปเลย โอ้โห
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่แต่เข้าคอไปเลย โอ้โหกำไม่มิดนะครับนี่ เต็มมือ แต่ขอเบ็ดอยู่ในคอ จะออกไงเฮีย ไปเดี๋ยวลุยกันต่อดีกว่าครับขออนุญาตเอาออกนะครับผมไป
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เอาปลาก็กินปลากินต่อ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ยิมยาวไม่ได้ลงเรือไหมเนี่ย
นี่ไง
ก็นี่ไงที่ป้าหมายนี่ไง
ป้า
งูค่ะเดี๋ยวคันเบ็ดหัก คันเบ็ดจะหัก
ดีมาเอาครีมมา ปากนี่ปากไม่ถึง ครีมไม่ถึงมันกลืนไปคอมั้ง
คันจะหักแล้วป้าหมาย
หลังจากที่กดเสร็จ ป้า เอาขึ้นไม่เห็นตัวเลย ไซส์นี้ยิ่งดึกยิ่งใหญ่ยิ่งดึกยิ่งใหญ่ โอ้โอ้โอ้
อืมอืม
เออ เต็มไม้เต็มมือเลยเนี่ย นี่ครับเต็มไม้เต็มมือนะ ขอเบ็ดกับดันเข้าลึกซะด้วย งับมือ เดี๋ยว
ก็มีครีมมาไหมไม่ใช้ล่ะ
มาซะอย่างซิ่งเลย
อืม อืม
นี่ครับ เต็มมือเลยนะ ใหญ่
นะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
นี่ก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อืยู่
อ ม
ได้อยู่ได้อยู่
อุตส่าห์ตาขอตามมาตกปลาด้วย อืม เอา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 
อุ้ย อุ้ย ตาสีส้มเลยนี่
โดนทั้งน้ำโดนทั้งดิน
อืม
ไอ้เบตีนไปแล้ว
ยัง
มาอีกตัวครับผมไหน หมายนี้ มีแต่ตัวเป้งๆเลยนะ แอบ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  จับเต็มไม้เต็มมือดีนะ ปิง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 
อืม มาอีกหนึ่งตัวโหพุงป่องมาเลย
ไข่
นิ่มจัด
พุงป่องมาเลย
ไข่
มันไข่
ไข่
โอ้ โอ้ โอ้น่า น่าน่า สวยอีกแล้ว
นี่
อืม
เจอไม่เนี่ย
หน้าไม่อยู่อือหือ อืม
<laughs>
<laughs>
กำลังมันเลยครับกำลังมันเลยฝั่งนี้
ฝั่งนู้นเป็นนละ นละอีกลำหนึ่ง
ใช่ นี่นั่นละหาไม้แบบนี้นะโล่งๆแบบเนี้ย นี่
อืมโอ้
ได้อยู่ได้อยู่ สวยสวยสวย
โอ้
มีไซส์มีไซส์
อืม
นั่นละมีไซส์ครับมีไซส์
<laughs> นี่
สวยสวย
<laughs>
ไม่ทำให้น้องดีใจเลยเอาไซส์เล็ก
โอ้ โอ้
ไซส์ใหญ่หายาก
อือหือ โอ้
ไม่ใหญ่จริง
อืม
นี่ดูฝั่งนี้ด้วยนี่
อืม
ดูฝั่งโน้นอย่างเดียว
<laughs>
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ก็นั่งแถบนี้อ่ะ
เหรอ
มันเอี้ยวตัวลำบาก
ครับ ครับเงียบตัวนี้ ไม่มีเสียงเลย เอาละ ครับก็มาแล้วครับผม แต่ปลาเต็มเรือแล้ว ไม่ค่อยได้ถ่าย โอ้ ขึ้นได้ไง เนี่ยเกี่ยวหางเปล่า
ไม่อยู่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวหางตัวมั่ว
กินน้ำวีดๆเลยสาย กินน้ำวีดๆเลย อ้าว
โอ้
มาอีกแล้ว โอ้ยเหลืองอ๋อย <laughs> เหลืองแท้เหลืองแท้
อืม
โอ้โห
โอ้
แน่ เต็มไม้เต็มมือ จับมับเขาให้ นี่ครับผมอีกแล้ว ยอด
ไงเบ็ด
ปั๊มใหญ่เลยปั๊มใหญ่เลย ใส่เหลืองเลย
อืม
ใหญ่อยู่ใหญ่
อืม
นี่
อื
นี่
ม
ไม่เท่าเขาก็ยังดีแล้ววะ
ดูเหลืองชัดแจ๋วเลยอะ เหลืองอ๋อยเลย
อืม
ตัวข้ามเมื่อกี้เปล่า วัดไม่โดน
โอ้โห
ตัวนี้กดใหญ่เลยตัวเนี้ย โอ้โห ตัวนี้โอ้
ใหญ่ใหญ่
ดูเต็มมือ
อืม
นี่ครับ โอ้โหใส
เลาะไปใช่ไหม
ดูของเรานะครับผมดูฝั่งนู้น โอ้โห เต็มครับ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นี่นี่นี่
ไหน
อยู่นี่นี่
ปลาหรือขิง
นี่นี่นี่
คิง
นี่นี่ขิงกันก่อนขิงกันก่อน
<laughs> แล้วก็ ฝั่งนี้อีกด้วยนะครับผม
โอ้โหขิง
ขิงกัน
แล้วก็
มันตัวใหญ่ไหมเนี่ย
มาดูของนั่นละ
อุ้ยอย่าไปดูอายเขานั่นละโอ้โหนู่นน่ะตัวนั้น
นี่ครับ <laughs> นี่ โหผมจะล่องลงไปแล้วจะไปเก็บเบ็ด
เดี๋ยวลองกลับไป